ไก่ไข่มุกปกติในหอยเข้าใจได้หมดเลยนะ
อืม
อา
ฮะแต่ว่ารอบนี้ไข่มุกมาอยู่ในท้องของไก่ฮะ
ครับ
แล้วมาโชว์แบบคล้ายๆกับลูกอมเหมือนกันแต่ไม่ใช่นะ
เออ
มาเจอแบบนี้คือเรื่องเรื่องเนี่ยคนที่เป็นเจ้าของเนี่ยเขาเลี้ยงไก่ชนเลี้ยงไก่ชนแล้วตัวไหนมันดูดูไม่ค่อยแข็งแรงอ่ะเขาจะเชือดเนื้อไก่เชือดเชือดคอเชือดเชือดไก่เพื่อไปขายเป็นเนื้อ
อา อืม ครับ
นะฮะแล้วมีสี่ตัวในรอบนี้ที่โดนเชือดไปหนึ่งในสี่ปรากฏว่าระหว่างที่เลาะเนื้อออกมากลางลำตัวข้างในตัวมันอะไปเจอไอ้เม็ดมุกแบบเนี้ยขนาดประมาณสัก
อืม
เหรียญเหรียญสลึงไหมเหรียญห้าสิบสตางค์อะ
อืมๆ
ประมาณแบบนั้นนะฮะเหมือนหินยังไงอย่างนั้นเลยแต่เมื่อเอามือถือเอาไฟฉายส่องเข้าไปปรากฏว่ามันอมแสงอ่ะมันอมแสงไฟฉาย
อา
แล้วมันเปลี่ยนสี
เฮ้ยมันมันมีสะท้อนแบบนี้เหรอ
เป็นสีเขียว ใช่ดูข้างนอกเนี่ยเหมือนลูกอมเมนทอสเอาว่างั้นนะสีฟ้าหน่อยแต่พอโดนแสงปุ๊บมันเปลี่ยนเป็นสีเขียวเลย
อา ครับ
พี่เขาบอกว่าตกใจมากกับเหตุการณ์ครั้งนี้ในชีวิตที่เชือดไก่ขายไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้มาก่อนเข้าใจว่าให้โชคสองชั้นโชคสองชั้นชั้นแรกคือมุกไก่โชคชั้นที่สองเดี๋ยวเอาบ้านเลขที่ไปเออไม่ได้บอกบ้านเลขที่นะโชคที่สองคือเอาบ้านเลขที่เดี๋ยวจะไปเสี่ยงโชคดูสักหน่อยนะฮะ
อืม
ที่สำคัญเอามุกเนี่ยไปให้โรงรับจำนำช่วยตรวจสอบหน่อยว่ามันใช่มุกไหมหรือมันเป็นอะไรกันแน่
อืม
ก็ได้ข้อสรุปฮะ ข้อสรุปคือยังไม่สรุป คือเจ้าหน้าที่บอกผมก็ดูไม่รู้เรื่องหรอก
เออ
นะฮะแต่ไม่ไม่น่าจะใช่ไข่มุกอะ
อืม
ไข่มุกแบบในหอยเพราะไข่มุกแบบในหอยเนี่ยมันจะมีความเรียบเนียนแต่มุกที่ว่านี้พอส่องแบบเหมือนส่องพระเห็นไหม
อา
พอส่องเข้าไปแล้วเนี่ยมันไม่เหมือนไข่มุก
ๆทำไมมันมีรูพรุนอะไรอย่างงี้เหรอ
แบบทั่วไปเออมันเหมือนจะมีตะปุ่มตะป่ำเล็กๆน้อยๆเรามองไกลๆเรามองไม่เห็นนะฮะพอส่องเข้าไปจะเป็นแบบนั้นอ่ะรอผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบอีกทีดีกว่าแต่งานนี้ไม่ธรรมดาฮะเพราะว่าเจอมุกไก่อยู่ในตัวของไก่ครับ
อ๋อ อืม
ค่ะ น่าจะ